จบลงไปแล้วนะคะ คดีใหญ่ที่ทั่วโลกอะต่างจับตามองแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา จากกรณีที่จอห์นนี่ เดปป์ฟ้องร้องแอมเบอร์ในคดีหมิ่นประมาท หลังจากมีการต่อสู้คดีในประเด็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัว และการพิจารณาในครั้งล่าสุดก็กลายเป็นสมรภูมิการต่อสู้ที่ดุเดือด แต่ละฝ่ายก็อ้างว่าเป็นเหยื่อของความรุนแรงและได้รับผลกระทบจากเรื่องดังกล่าว มีการนำทั้งหลักฐานภาพถ่ายวิดีโอคลิปเสียงและพยานบุคคลเพื่อยืนยันว่าตัวเองถูกทำร้าย แล้วก็การพิจารณาเนี้ยกินเวลาถึงหกสัปดาห์ ซึ่งจะได้สรุปมาให้แล้วนะคะวันนี้ จะขอไล่เรียงที่บอกว่าเป็นความจริงของแต่ละฝ่ายดีกว่า ความจริงฝั่งเดปก็คือเดปบอกว่าเขาอะโดนหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกเงินห้าสิบล้านดอลลาร์ โดยอ้างว่าบทความที่เฮิร์ตเขียนเนี่ยทำให้ชีวิตเขาพังทลาย ทั้งยังส่งผลกระทบต่อการแสดงแล้วก็รายได้อีกด้วย เดปอ้างว่าเฮิร์ตเป็นฝ่ายทำร้ายร่างกายและจิตใจอยู่เสมอ โดยพิสูจน์ด้วยการเอาหลักฐานภาพถ่ายคลิป คลิปเสียงและพยานบุคคล และเดปกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียระบุว่าเฮิร์ตโกรธเรื่องข้อตกลงหลังแต่งงาน จึงโยนขวดวอดก้าใส่ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือข้างขวา เดปบอกว่าการ์ดของเขาห้ามเขาอะไปที่เพนท์เฮาส์ในลอสแองเจลิส เพราะมีอุจจาระคนอยู่บนเตียง ดอกเตอร์เชนนอน นักจิตวิทยาในฐานะทนายของเดปให้การว่าเฮิร์ตไม่มีสัญญาณเป็นโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นเรื่องที่เฮิร์ตเปิดเผยเหมือนกัน เฮิร์ตบอกว่าเธอฟ้องเดปในข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกเงินร้อยดอลลาร์ ระบุว่าทนายความของเดปอะว่าเธอโกหกเรื่องการถูกทำร้ายทำให้เธอไม่มีงานและถูกลดบทบาทจากภาพยนตร์ Aquaman สอง เฮิร์ตกล่าวว่าเดปทำร้ายร่างกายและล่วงละเมิดทางเพศเวลาที่เขาเมาพร้อมทั้งแสดงหลักฐาน แล้วก็ร่องรอยบนใบหน้าด้วย เฮิร์ตบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเดปทำร้ายแล้วก็ล่วงละเมิดด้วยขวดวอดก้า แล้วก็อ้างว่านิ้วมือที่บาดเจ็บของเดปเกิดจากทุบโทรศัพท์กับผนัง เฮิร์ตอ้างว่าอุจจาระบนเตียงเป็นของสุนัขไม่ใช่ของเธอ ดอกเตอร์ฮิลนักจิตวิทยาฝั่งเฮิร์ตให้การว่าเฮิร์ตเป็นโรคเครียดหลังผ่านเรื่องที่ร้ายแรง มีเรื่องราวการพิสูจน์หาคนโกหก ทีมทนายความของเดประบุว่า เฮิร์ดเป็นฝ่ายทำร้ายร่างกายและจิตใจของเดปอยู่เสมอ พวกเขาพยายามพิสูจน์ข้ออ้าง โดยการนำบุคคลและก็พยานที่รู้จักเนี่ยมาเปิดเผย โดยทุกคนต่างระบุว่าไม่เคยเห็นรอยแผลและร่องรอยการบาดเจ็บบนร่างกายของเฮิร์ด นอกจากนี้ ทนายความของเดปยังแสดงหลักฐานทั้งภาพถ่ายคลิปวิดีโอและคลิปเสียงหลายชิ้น ที่แสดงว่าเดปเป็นฝ่ายถูกทำร้าย และข้อกล่าวหาของเฮิร์ดเป็นเรื่องโกหก ส่วนเฮิร์ดขึ้นให้การว่าเดปเป็นคนขี้หึงหวงและชอบควบคุม ชอบสั่งให้เธอไม่รับบทนู้นไม่รับบทนี้ไม่ต้องรับบทโรแมนติก และเดปมักจะทำร้ายเธอเวลาที่เมายาหรือเมาเหล้า ทั้งต่อยหน้าทำร้ายจนปากแตก เลือดกบปาก ตบจนเธอเหมือนจะจมูกหัก และกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียว่าเดปทำร้ายเธออย่างรุนแรง หลังจากที่เขาเสพยาพร้อมระบุว่าเดปโกรธหลายเรื่องรวมถึงเรื่องที่เขาสงสัยว่าเธอนอกใจ เขากับเพื่อนนักแสดง เหตุการณ์นี้ทำให้เดปได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือ อย่างไรก็ตาม ทนายของเดปก็ตั้งคำถามว่า หากเฮิร์ตถูกเดปทำร้ายและล่วงละเมิดทางเพศ ทำไมจึงไม่มีหลักฐานการเข้ารับการรักษาจากแพทย์ หรือมีภาพถ่ายหลักฐานที่แสดงให้เห็นใบหน้าที่เป็นรอย เฮิร์ตก็ให้การว่าเธอใช้การแต่งหน้าปกปิดรอยแผล รวมถึงใช้น้ำแข็งบรรเทาอาการบวม และการที่เธอไม่ไปหาหมอ ก็เพราะไม่อยากบอกใคร นอกจากนี้ที่มีประเด็นทั้งหลายก็มีประเด็นหนึ่งที่เป็นที่น่าตกใจแล้วก็เป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์ เรื่องของอุจจาระบนเตียง ที่เดปให้การว่าเขาต้องการไปเก็บของที่เพนท์เฮาส์ในลอสแองเจลิสหลังจากมีปากเสียงกับเฮิร์ต แต่การ์ดของเขาก็ระบุว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เดปจึงขอทราบเหตุผล และได้รับแจ้งว่ามีอุจจาระคนอยู่บนเตียง พร้อมส่งรูปมาให้ดู อย่างไรก็ตามเฮิร์ตอ้างว่านั่นเป็นอุจจาระของสุนัขไม่ใช่ของเธอ ในระหว่างการพิจารณาคดีทนายความของเฮิร์ตได้แสดงหลักฐานเป็นเครื่องสำอาง ที่เฮิร์ตจำเป็นต้องพกเพื่อปกปิดรอยแผลที่ถูกเดปทำร้าย แต่อย่างไรก็ตามทางแบรนด์ที่ถูกกล่าวถึง ก็ได้โพสต์คลิปบน TikTok ว่าเครื่องสำอางที่ทนายความฝั่งเฮิร์ตนำมาเป็นหลักฐานถูกวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ช่วงที่เฮิร์ตกับเดปคบหากันคือระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก ซึ่งประเด็นนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามว่าเฮิร์ตลืมเครื่องสำอางที่ใช้ หรือกำลังโกหกเรื่องการถูกทำร้ายกันแน่ และอีกเรื่องที่เป็นหนึ่งเซอร์ไพรส์ในการพิจารณาคดีก็คือ สร้างความตกใจให้กับคนใกล้ชิดอย่างมากก็คงหนีไม่พ้น การปรากฏตัวของเคทมอสที่ร่วมเป็นพยานทางฝั่งเดปป์ ซึ่งเฮิร์ดเอ่ยชื่อของเธอขณะขึ้นให้การว่าระหว่างที่ทะเลาะกับเดปป์ น้องสาวแท้ๆของเฮิร์ดได้เข้ามาปกป้อง ระหว่างที่เธอหันหลังให้บันได เฮิร์ดก็นึกถึงเรื่องของเคทถูกเดปป์ผลักตกบันได เธอจึงชกหน้าเขา โดยคำให้การของเคทระบุว่า เดปป์ไม่เคยผลัก เตะ หรือโยนเธอตกบันไดเลยสักครั้ง ไม่ว่าที่ไหนหรือเมื่อไหร่ แรงสนับสนุนเดปป์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อการพิจารณาคดีดำเนินมาถึงวันสุดท้าย โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายคนระบุว่า พวกเขาเชื่อในหลักฐานของเดปป์มากกว่า และฝั่งเฮิร์ดก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเดปป์ทำร้ายเธอ ฝั่งผู้สนับสนุนเฮิร์ดก็ออกมาระบุว่า ทุกคนควรเชื่อเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัว และไม่จำเป็นต้องเชื่อในหลักฐาน และการจะรวบรวมความกล้าออกมาบอกกับสาธารณชน ว่าตัวเองถูกทำร้ายจากคนที่ตัวเองรักเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร ทั้งนี้ก็จะต้องรอระบบศาลของแฟร์ล็อกที่จะใช้ลูกขุนทั้งหมด เจ็ด คน ซึ่งลูกขุนทั้ง เจ็ด คนต้องลงความเห็นเป็นเอกฉันท์เพื่อจะสามารถมีคำตัดสินออกมาได้ สุดท้ายแล้วคำตัดสินจะเป็นอย่างไร เดปป์หรือเฮิร์ดจะได้รับชัยชนะจากคดีนี้ ก็คงต้องรอกันอีกนิดนึงนะคะ แล้วเมื่อมันมาเราจะรีบเอานำเสนอต่อไปนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ